สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟชจะมาสรุปโปรวันเกิดให้ฟังกันค่ะ ว่าในวันเกิดปีนี้เฟชได้ไปล่าโปรวันเกิดมาที่ไหนบ้าง แล้วก็ได้รับอะไรฟรีมาบ้างค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ ในเดือนเกิดปีนี้นะคะเฟชก็ได้ไปล่าโปรวันเกิดมาตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ก็ได้ไปใช้สิทธิพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของบัตรเครดิต หรือว่าสิทธิพิเศษจาก member ต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบัตรเครดิตกันก่อนเลยนะคะสำหรับบัตรเครดิตนะคะ ก็จะต้องยกให้ Citibank เลยค่ะ ที่เขามีโปรโมชั่นในเดือนเกิดให้เราเยอะมากนะคะสำหรับบัตรหลาย ๆ ใบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรที่ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ไปจนถึงบัตรที่เราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีให้เขาค่ะ ใบแรกเลยนะคะ ที่มีโปรโมชั่นในเดือนเกิดนะคะ ก็คือบัตร Citi Simplicity ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้สิทธิ์ในการที่ไปซื้อเครื่องดื่มนะคะที่ Starbucks แล้วก็จะได้รับเครดิตเงินคืน 200 บาทค่ะ โดยโปรนี้นะคะเขาจะให้เครดิตเงินคืน 200 บาทสำหรับยอดการใช้จ่ายครั้งแรกในเดือนเกิดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแยกใช้จ่ายเป็น 2 ครั้งครั้งละ 100 บาทแบบนี้ก็จะได้รับเครดิตเงินคืนแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้ 200 บาทไปเลยในทีเดียวค่ะ โปรนี้นะคะถือว่าเป็นโปรที่เฟชก็ประทับใจมากนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวบัตร Citi Simplicity เนี่ยเป็นบัตรที่ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีเลยนะคะ แต่เขาให้ benefit ที่ดีมากกับเรานะคะ ให้เราได้รับ cashback 200 บาทฟรีๆจากการดื่ม Starbucks ในเดือนเกิดของเราค่ะ ถัดมานะคะเป็นโปรจากบัตร Citi Lazada ค่ะ บัตรใบนี้นะคะเขาก็จะให้ cashback สูงสุดถึง 30%เลยนะคะ ในเดือนเกิดเมื่อเรานำบัตรใบนี้ไปซื้อของใน Lazada โดยเขามีการ cap วงเงินอยู่ที่ยอดใช้จ่าย 1,500 บาทนะคะ ก็คือได้รับ cashback สูงถึง 500 บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังจะได้รับคะแนนสะสมคูณ 30 เท่านะคะสำหรับยอดการใช้จ่าย 300 บาทแรกด้วยค่ะ ส่วนที่เกินกว่านั้นนะคะ ก็จะได้รับคะแนนสะสมตามปกตินะคะ ถ้าเราใช้ใน Lazada เนี่ยก็จะได้รับคะแนนสะสมอยู่ที่ 10 เท่าค่ะ ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดีนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ ถ้าจะช็อปให้ยิ่งคุ้มเนี่ยก็แนะนำให้ไปใช้ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีโปรโมชั่นของแคมเปญต่างๆใน Lazada ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตอน Double Date นะคะ หรือว่าโปรตอนกลางเดือนก็ได้เหมือนกันค่ะ จะทำให้เราได้ส่วนลดหลายต่อนะคะ ทั้งส่วนลดจากทาง Lazada เอง แล้วก็ส่วนลดพิเศษในเดือนเกิดของเราด้วยค่ะ ถัดมานะคะเป็นโปรโมชั่นจากบัตร Citi Grab ค่ะ ในเดือนเกิดของเรานะคะ ก็จะได้รับคะแนนสะสม 20 เท่านะคะ เมื่อเราไปใช้จ่ายใน Grab นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บริการ Grab Car Grab Food หรือว่าบริการอื่นใน Grab ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากการได้รับคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ยังจะมีโปรโมชั่นอีกต่อหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้รับสิทธิ์ในการใช้บริการ Grab Car Lux นะคะ ฟรี 300 บาทในเดือนเกิดด้วยค่ะ ถัดมาเป็นโปรโมชั่นจากบัตร Citi Premier ค่ะ บัตร Citi Premier เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นในเดือนเกิดเยอะมากเลยนะคะ เขาจะส่งเป็นลิงก์มาให้นะคะ เราสามารถกดจากลิงก์เนี่ยเข้าไปดูโปรโมชั่นทั้งหมดได้ค่ะ ซึ่งโปรแรกเลยนะคะก็คือสิทธิพิเศษในการที่เข้ารับบริการตรวจสภาพเส้นผมนะคะที่ Aveda ค่ะ ซึ่งเฟชก็ได้เข้าไปใช้บริการมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นเดือนแรกที่เขาเปิดให้บริการการตรวจสภาพเส้นผมอีกครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็งดให้บริการไปช่วงหนึ่งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ใครที่ไปมาก่อนเดือนเมษาเนี่ยอาจจะได้เป็น sample กลับบ้านไปนะคะ ให้ไปทดลองใช้ดู แต่สำหรับเฟชเนี่ยเฟชก็ได้เข้าไปใช้บริการอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ มีทั้งการตรวจสภาพเส้นผม วิเคราะห์ออกมาว่าเส้นผมของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ควรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ และนอกจากที่จะตรวจสภาพเส้นผมแล้วเนี่ยเขายังมีบริการนวดคอบ่าไหล่ให้เราอีกด้วยค่ะ รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งเฟชก็ประทับใจมากๆนะคะ เพราะว่าพี่พนักงานเนี่ยเขาก็ให้บริการดีมากๆเลยค่ะ และยังเลือก tester มาให้เรานำกลับบ้านไปทดลองใช้นะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันค่ะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดนะคะ การตรวจสภาพเส้นผม แล้วก็การให้ tester กลับไปเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ที่เราได้รับฟรีทั้งหมดเลยค่ะ คุ้มมากๆนะคะ โปรถัดมาของ Citi Premier นะคะ ก็คือสิทธิ์ในการซื้อเครื่องดื่ม Dean and Doka 1แถม 1 ค่ะ บัตรใบนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้รับสิทธิ์ในการรับเครื่องดื่มฟรี 1 แก้วอยู่แล้วนะคะ ในแต่ละเดือน ถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้ในเดือนเกิดนะคะ ก็ยังมีโปรซื้อ 1 แถม 1 อีกด้วยค่ะ ก็สามารถชวนเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวเนี่ยไปใช้บริการกับเรา แล้วก็ใช้สิทธิ์ไปเลยทีเดียวก็ได้นะคะ ถัดมานะคะเป็นสิทธิพิเศษในการใช้ห้องประชุมฟรี 4 ชั่วโมงนะคะ ที่ IW Service ค่ะ สามารถใช้บริการได้ทั้งสาขาพร้อมพงษ์นะคะ แล้วก็สุขุมวิทค่ะ อันนี้นะคะใครที่อยากจะเปลี่ยนที่ในการทำงานนะคะ หรือว่าอยากจะไปนัดประชุมเนี่ยก็สามารถใช้บริการนี้ได้เลยค่ะ โดยสามารถโทรไปจองล่วงหน้าได้ก่อนนะคะ ผ่านไป 3 โปรแล้วนะคะ กับโปรเดือนเกิดของ Citi Premier แต่ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ โปรถัดมานะคะเขาให้สิทธิ์ในการเข้าพักที่โรงแรมอลินตาปรานบุรีรีสอร์ทแอนด์สปา1แถม 1 ค่ะ เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนเกิดนะคะ แล้วก็ถัดจากเดือนเกิดอีก 1 เดือนค่ะ และโปรสุดท้ายนะคะของบัตร Citi Premier เป็นโปรโมชั่นที่เขาเพิ่งเปลี่ยนเงื่อนไขกันสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นโปรที่หลายๆ คนก็คงจะคุ้นเคยกันนะคะ แล้วก็คงได้ไปใช้สิทธิ์กันมาแล้วนะคะ คือสิทธิ์ในการได้รับปลากระพงทอดน้ำปลาฟรีจากร้านอาหารนาราค่ะ ซึ่งเห็นรีวิวของเพื่อนๆก็น่ากินมากๆเลยนะคะแล้วเฟชก็อยากจะใช้โปรนั้นมากๆค่ะ แต่พอถึงเดือนเมษายนนะคะ เขาก็ไม่ได้ต่อโปรนั้นแล้วนะคะ และเปลี่ยนเป็นโปรใหม่มาแทนค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะคะ โปรโมชั่นใหม่ของเขาเนี่ยจะให้เราได้รับโดนัท Krispy Kreme นะคะฟรี 1 โหล เมื่อเราซื้อโดนัท tower เซตใดก็ได้ 1 เซตค่ะ ก็เปลี่ยนจากของคาวมาเป็นของหวานแทนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบของหวานก็คงจะถูกใจค่ะ เพราะว่าจะได้รับโดนัทเยอะมากๆ แต่ถ้าใครอยู่คนเดียวนะคะเราไปใช้สิทธิ์นี้มารับโดนัทมาเยอะมากขนาดนี้ ทานโดนัทเข้าไปแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็นสิทธิพิเศษในเดือนเกิดจากบัตร Citi ROP Prefer ค่ะ ซึ่งเขาก็จะส่งจดหมายมาให้เรานะคะ แล้วก็มีคูปองวันเกิดต่างๆ มาให้เราในนี้ค่ะ ซึ่งโปรแรกของ Citi ROP Prefer นะคะ ก็คือจะได้รับคะแนนสะสม 2 เท่าในเดือนเกิดค่ะ ใครที่เป็นสายแต้มนะคะ แล้วก็อยากสะสมแต้มแลกไมล์เนี่ยก็ให้รีบใช้ในเดือนเกิดกันเลยนะคะ โปรถัดมานะคะ เราจะได้รับเป็ดปักกิ่งฟรี 1 ตัวที่ห้องอาหารจีนที่โรงแรม Marriott ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของเขานะคะ ก็คือเราจะต้องไปใช้บริการพร้อมกัน 5 คนนะคะ แล้วก็มีการสั่งอาหารจานหลักอย่างน้อย 3 จานค่ะ และโปรสุดท้ายจากบัตร Citi ROP Prefer นะคะ ก็คือจะได้รับ gift set จาก Hourglass ค่ะ จะได้รับทั้งแป้งฝุ่นนะคะ Cleanser แล้วก็ Essence เป็นขนาดทดลองนะคะ แล้วก็ได้รับบัตรแต่งหน้าอีก 1 ใบค่ะ ซึ่งบัตรแต่งหน้านี้นะคะ เราสามารถใช้บริการได้ถึงสิ้นปีเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงโควิดนะคะ ที่เขางดให้บริการแต่งหน้าอยู่ ทาง BA ก็ได้แจ้งว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเปิดให้บริการแต่งหน้าเนี่ยเราค่อยมาใช้ก็ได้ค่ะ ใครที่จะใช้สิทธิ์ก็ต้องคอยติดตาม แล้วก็ลองโทรไปสอบถามดูนะคะ ว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดให้บริการแต่งหน้าได้ค่ะ ถัดมานะคะเป็นโปรโมชั่นจากบัตรเครดิต Citi Prestige ค่ะ ซึ่งบัตรใบนี้นะคะ เขาก็จะส่งเป็นแพ็คแบบนี้มาให้เราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีคูปองวันเกิดมากมายเลยค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นที่ Fresh เนี่ยได้ไปใช้บริการมาแล้วนะคะ ก็คือสิทธิ์ในการรับ Afternoon Tea ฟรีนะคะที่ TWG ค่ะ ซึ่งเราก็จะได้รับทั้ง Welcome Drink นะคะ แล้วก็เซต Afternoon Tea 1 เซตนะคะ แล้วก็มีชาให้เราเลือกหลากหลายเลยค่ะ เราสามารถเลือกขนมได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการที่จะให้ในเซตเนี่ยมีขนมชิ้นไหนบ้างค่ะ ก่อนไปใช้บริการก็อย่าลืมโทรจองสิทธิ์กันล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็นำคูปองจาก Citi Prestige ที่เขาส่งมานะคะ พร้อมกับบัตรประชาชนแล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยไปโชว์ในวันที่เราเข้าใช้บริการด้วยค่ะ ถัดมานะคะเราจะได้รับเซตครีมบำรุงผิวจากโซวาซู1เซตค่ะ ก็สามารถนำคูปองพร้อมกับบัตรเครดิตเนี่ยไปรับสิทธิ์ได้เลยนะคะ โดยเซตที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีครีมบำรุงมามากมายเลยนะคะแล้วก็จะมีstep ขั้นตอนในการทาอยู่ด้านหลังค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ภาษาไทย แต่เราก็ยังพอจะอ่านออกนะคะ จากการเทียบกับขวดด้านหน้าของเขาค่ะ โดยเซตครีมที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นครีมที่น่าจะเป็นตัวเกือบ top แล้วนะคะของโซวาซูค่ะ Citi Prestige ยังมีคูปองวันเกิดให้เราอีกมากมายนะคะ ที่อยู่ในมือเฟรชทั้งหมดเนี่ยนะก็เป็นสิทธิ์ที่เรายังไม่ได้ไปใช้กันค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสิทธิพิเศษในเดือนเกิดเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราใช้ให้หมดในเดือนเกิดนะคะ บางโปรเนี่ยเขาก็จะให้เราใช้ได้ไปอีก 1 เดือนนะคะ หลังจากเดือนเกิดหรือว่าบางโปรก็ให้ใช้ได้ถึง 2 เดือนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะว่า Citi Prestige เนี่ยเขาให้สิทธิพิเศษอะไรในเดือนเกิดอีกบ้างค่ะ ใบแรกนี้นะคะ เป็นคูปองในการใช้สิทธิ์ส่วนลดผลิตภัณฑ์คาแรงนะคะ แล้วก็ส่วนลดในการนวดหน้าด้วยค่ะ ใครที่ชอบความสวยความงามนะคะ นอกจากจะได้รับเซตของโซวาซูเนี่ยก็ยังมีเซตนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะสำหรับสาวๆ ก็ยังมีโปรโมชั่นในการซื้อเครื่องประดับที่มัทลาสตูดิโอด้วยค่ะ นอกจากโปรโมชั่นด้านความสวยความงามนะคะ Citi Prestige เนี่ยเขายังให้สิทธิพิเศษในเดือนเกิดเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ โปรแรกนะคะก็จะเป็นบัตรกำนัล 1,000 บาทนะคะ ที่โรงแรมบันยันทีค่ะ เราสามารถนำไปใช้ในที่ร้านอาหารต่างๆของเขาได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเซตบุฟเฟ่ Sunday Brunch ฟรีที่โรงแรมเชอราตันแกรนด์นะคะ เมื่อเราไปใช้สิทธิ์พร้อมกับผู้ติดตามอีกหนึ่งคนค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นส่วนลดอาหารแล้วก็ body treatment ที่โรงแรม Athenee Bangkok ค่ะ สำหรับใครที่ชอบไปพัทยานะคะ ก็ยังมีคูปองให้เราได้ใช้สิทธิ์ในการจองห้องพักราคาพิเศษนะคะ ที่ Cross พัทยา Asian Fair นะคะ แล้วก็ Cross พัทยาพระตำหนักค่ะ และยังมีสิทธิพิเศษในการเข้าพัก 1 แถม 1 นะคะ ที่โรงแรมในเครือเวเรนด้าอีกด้วยค่ะ นอกจากโปรโมชั่นห้องพักที่โรงแรมมากมายที่เขาให้มาแล้วนะคะ Citi Prestige เนี่ยเขาก็ยังไม่ลืมที่จะให้โปรโมชั่นรถเช่ามาด้วยค่ะ เราก็จะรับสิทธิ์เช่ารถ Avis 1 แถม 1 นะคะ ในเดือนเกิดของเราหรือว่าหลังเดือนเกิดอีก 1 เดือนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือโปรโมชั่นในเดือนเกิดของ Citi Prestige นะคะ ถือว่าเป็นบัตรเครดิตที่เราเสียค่าธรรมเนียมรายปีให้เขาก็จริง แต่ว่าเขาก็มีโปรโมชั่นให้เราตลอดทั้งปี แล้วก็ยังมีโปรเดือนเกิดที่เยอะมากๆด้วยค่ะ ถ้าเกิดการเช่ารถ 1 แถม 1 จาก Citi Prestige ยังไม่พอนะคะ ใครมีบัตร Citi Ready Credit เนี่ยยังมีโปรโมชั่นในการเช่ารถ 1 แถม 1 ที่ Drive Car Rental ในเดือนเกิดอีกด้วยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ย Citibank ก็ให้โปรโมชั่นในเดือนเกิดกับเราเยอะมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูของเจ้าอื่นกันบ้างค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นโปรโมชั่นในเดือนเกิดจาก Tomorrow ค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะก็เป็นโปรโมชั่นที่เซอร์ไพรส์มากนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะได้รับโปรนี้ค่ะ คือในเดือนเกิดเนี่ยพอเปิดเดือนมานะคะ ก็ได้รับเป็นข้อความนะคะอยู่ในแอปพลิเคชัน Tomorrow ว่าเราได้รับคูปองช้อปปิ้ง 200 บาทฟรีนะคะ สามารถเอาไปช้อปปิ้งในเดือนเกิดได้เลยค่ะ และถัดมานะคะเป็นโปรโมชั่นในเดือนเกิดจากกรุงศรี First Choice ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการใช้จ่ายบัตรกรุงศรี First Choice 20,000 บาทนะคะ ก็จะได้รับกระเป๋าฟรีไปเลยค่ะ โดยต้องมีการลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน You Choose ก่อนด้วยนะคะ ในส่วนของบัตรเครดิตที่ Fresh มีนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นในเดือนเกิดประมาณนี้ค่ะ ถัดมาเรามาดูโปรโมชั่นของกินกันบ้างนะคะ เป็นโปรที่เรารอคอยกันมาตลอดทั้งปี เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการกินฟรีนะคะ แล้วก็ส่วนลดร้านอาหารต่างๆในเดือนเกิดค่ะ โปรโมชั่นแรกนะคะ เป็นโปรที่เราจะได้รับข้าวหน้าไก่ฟรีนะคะ ที่ร้านอาหารสีฟ้าค่ะ โดยเราจะได้รับข้าวหน้าไก่ฟรี 1 จานนะคะ แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ในการทานอาหารในร้านเท่านั้นนะคะ โปรนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกมาก่อนนะคะ แค่เข้าไปสมัครสมาชิกใน LINE เนี่ยก็สามารถรับสิทธิ์ได้ทันทีเลยค่ะ โปรถัดมาเป็นส่วนลดที่ร้านอาหาร MK นะคะ อย่างของ Fresh เนี่ยเป็นสมาชิก Level Black นะคะ ก็จะได้รับส่วนลด 25%ค่ะในเดือนเกิดนะคะ อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะคะ ว่ามีการ cap วงเงินที่เท่าไหร่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครไปกันเยอะๆทั้งครอบครัวเนี่ยก็น่าจะคุ้มมากๆค่ะ ถัดมานะคะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ชอบกินมากๆเหมือนกันค่ะ ก็คือ Barbecue Plaza นะคะ ที่ร้านนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นให้เราสามารถซื้อเซตวันเกิดได้นะคะ ซึ่งเซตนี้นะคะก็จะเป็นเซตที่เขาลดราคาให้เราสูงถึง 39%กันเลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์กี่ครั้งก็ได้ด้วยนะคะ ในเดือนเกิด ใครที่ชอบกินบาร์บีคิวนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ถัดมาเป็นโปรจากร้าน Sizzler ค่ะ สมาชิกบัตร Sizzler เนี่ยก็จะได้รับเซตอาหารฟรี 1 เซตนะคะ จะมีทั้งสเต็กแล้วก็สลัดบาร์เลยค่ะ เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ในเดือนเกิดนะคะ และใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิก 399 บาทเนี่ยก็จะได้รับโปรนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเสียเงินจ่ายค่าสมาชิก 399 บาทนะคะ แล้วก็ได้กินฟรีไปเลยในครั้งแรกนะคะ ถ้าใครกินร้านนี้เป็นประจำแล้วก็เล็งที่จะทำบัตรสมาชิกอยู่แล้วนะคะทำในช่วงเดือนเกิดเนี่ยก็คุ้มมากๆค่ะ ถัดมาเป็นโปรจาก Swensen's นะคะ สมาชิกจะได้รับสิทธิ์ในการซื้อเซตไอติม Birthday นะคะ ในราคาลด 50%ค่ะ และสำหรับเมนูอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนลด 10%ตามปกติของบัตรสมาชิกนะคะ อีกโปรหนึ่งนะคะ เป็นโปรของกินที่ไม่ใช่โปรจากร้านอาหาร แต่เป็นโปรโมชั่นจากตู้เต่าบินที่กำลังฮิตมากๆในตอนนี้ค่ะ ใครที่เป็นสมาชิกตู้เต่าบินนะคะ ก็สามารถรับสิทธิ์ซื้อเครื่องดื่มนะคะ ในราคาลด 50%ได้เลยในเดือนเกิดค่ะ โดยเขาจะส่งเป็นโค้ดส่วนลดนะคะ มาให้ใน LINE นะคะ ที่เราเป็นสมาชิกกับเขาค่ะ แล้วเวลาจ่ายเงินเนี่ยก็อย่าลืมเลือกช่องทางการจ่ายเงินให้ได้รับเงินคืนกลับมานะคะ อย่างเช่นการจ่ายด้วย Shopee เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นใน Shopee อีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากของกินแล้วนะคะ โปรโมชั่นในเดือนเกิดยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ยังมีโปรโมชั่นจากร้านค้าต่างๆอีกด้วยค่ะ ร้านแรกก็คือร้าน Boots ค่ะ ที่เฟชก็เป็นสมาชิกแล้วก็ได้ซื้อของของเขาเป็นประจำอยู่แล้ว ในเดือนเกิดเนี่ยก็จะมีส่วนลดถึง 10%นะคะ ก็คือซื้อสินค้า 500 บาทจะได้รับส่วนลด 50 บาทค่ะ เราก็ยังจะได้รับสกินแคร์ของร้าน Boots ฟรีด้วยนะคะ เมื่อเราใช้จ่ายตามยอดที่เขากำหนดค่ะ โดยทั้ง 2 โปรนี้นะคะ เราจะต้องใช้แยกบิลกันนะคะ ไม่สามารถใช้รวมในบิลเดียวได้ค่ะ ถัดมานะคะ ฝั่งร้าน Watsons เนี่ยก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันค่ะ สมาชิกจะได้รับแต้มคูณ 10 นะคะ ในเดือนเกิด โดยจะได้รับแต้มเฉพาะบิลแรกของเดือนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่มี plan จะซื้อของอยู่แล้วก็ให้รวมกันเป็นบิลแรกแล้วก็ซื้อไปเลยทีเดียวจะได้รับคะแนนเยอะๆเลยค่ะ ถัดมาเป็นร้าน Yves Rocher นะคะ ใครที่เป็นสมาชิกสามารถไปรับผลิตภัณฑ์ของเขาได้ฟรีนะคะ ตามเลเวลของสมาชิกเลยค่ะ อย่างเฟชก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมมา 1 ชิ้นนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบซื้อของเข้าบ้านนะคะ ในเดือนเกิดเนี่ย IKEA เขาก็จะให้แต้มคูณ 3 ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ เรามาดูโปรโมชั่นฝั่งปั๊มน้ำมันกันนะคะ ปั๊มแรกเลยเนี่ยที่เขามีโปรโมชั่นในเดือนเกิดก็คือปั๊มบางจากค่ะ สมาชิกบางจากนะคะ สามารถเข้าแอปพลิเคชันของบางจากไปกดรับคะแนนฟรี 100 คะแนนได้ด้วยตัวเองในแอปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกต่อหนึ่งนะคะ ในการได้รับส่วนลด 30 บาทที่ปั๊มบางจาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการเติมน้ำมัน หรือว่าซื้อกาแฟอินทนิลของเขาก็ได้ค่ะ แต่เราสามารถเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งเฟชก็ได้ไปใช้สิทธิ์ในการเติมน้ำมัน 30 บาทมานะคะ แต่ว่าไม่ได้เติม 30 บาทไปนะคะ ก็เติมเป็น 100 บาทค่ะ แล้วเราก็จ่ายแค่ส่วนต่างนิดหน่อยค่ะ อีกปั๊มหนึ่งที่มีโปรโมชั่นในเดือนเกิดมานะคะ เหมือนกับปีที่แล้วเลยก็คือปั๊ม PT ค่ะ เราจะได้รับไอศครีม McDonald's นะคะ เป็นซันเดย์ฟรี 1 ถ้วยเลยนะคะ สามารถกดรับสิทธิ์ได้จากแอปพลิเคชันของ PT เลยนะคะ และก็ยังมีโปรโมชั่นในการให้น้ำดื่มนะคะ เมื่อเราไปเติมน้ำมันที่ปั๊มของเขานะคะ รวมถึงรับเครื่องดื่มฟรีที่ร้านกาแฟพันธ์ไทย แล้วก็เครื่องดื่มฟรีที่ Coffee World อีกด้วยค่ะ ส่วนปั๊มปตทนะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยเขามีโปรโมชั่นให้กับสมาชิก Blue Card นะคะ ซึ่งเฟชเนี่ยก็เคยไปทำรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ ตอนนั้นได้รับเป็นเซตอาหารฟรีจาก Texas Chicken นะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเฟชได้ลองเช็คอีเมลดูนะคะ ทาง Blue Card เนี่ยเขาไม่ได้ส่งโปรโมชั่นเดือนเกิดมาให้เลยค่ะ แล้วเราก็ยังคงคิดว่าเราตกหล่นไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ได้โทรไปถามดู เขาก็ confirm กลับมาแล้วนะคะ ว่าในปีนี้เนี่ยยังไม่มีโปรเดือนเกิดค่ะ ก็รอติดตามนะคะว่าจะมีโปรกลับมาอีกไหมค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือโปรโมชั่นในเดือนเกิดที่เฟชได้ไปตามล่ามาตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตด้วยที่คอยมาแชร์โปรโมชั่นกันว่ามีโปรโมชั่นไหนบ้างทำให้เฟชเนี่ยได้ล่าโปรไปเยอะมากๆเลยค่ะ แต่โปรเหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังคงมีอีกหลายโปรที่เฟชอาจจะไม่ได้เป็น member ของร้านของเขานะคะแล้วก็ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ ถ้าเกิดว่าใครมีโปรโมชั่นไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่ามาแชร์เพื่อนๆในกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตกันด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่เกิดเดือนไหนเนี่ยก็อย่าลืมวางแผนให้ดีแล้วก็เตรียมไปล่าโปรกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh ใน YouTube FRESH TALK แล้วก็ Facebook Fanpage freshmoney ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มล่าโปรบัตรเครดิตทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Line Open Chat นะคะ จะได้ไม่พลาดในการล่าโปรแบบนี้กันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเฟชก็จะขอตัวไปตามล่าโปรวันเกิดต่อให้ครบก่อนที่จะสิ้นเดือนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ